สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ใน Dead by Daylight และขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมฆาตกรที่ชื่อว่า GhostFace ที่พำนักของแม่นะจ๊ะ ที่พำนัก โอ้ ตรงนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเกิดใกล้ ดีที่ผมเอาไอ้นั่นมา ไอ้เกิด เกิดแยกกันอะ พอดูจากทรงเขาน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะฮะ มาแล้ว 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 โอเค ตาย โอ้โห อีกนิดเดียวเอง โอเค มา มีตัวมา มีตัววิ่งมา โอ้โห ตัวนี้ skill เฟี้ยวอ่ะ มาเลย มาเลย หืม อยู่ไหนวะเนี่ย หายเลย โอเค เฟี้ยวนะ ไอตัวนั้นอะ เฮ้ย เขาอยู่นี่ อืม ได้ยินเสียง หายไปแล้วครับ ฮัลโหล ดูดก่อน ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวผมไม่น่าสะบัดจอเลย โอเค ขวา ซ้าย มีไม้ไหมเนี่ย เทคดาว เรียบร้อย มา ลงห้องพำนักของแม่ <laughs> ลงห้องเดี๋ยวนี้ บอกแล้วอย่าไปเล่นกับเพื่อน อืม เรียบร้อย เขาซ่อมได้แล้วเครื่องหนึ่งฮะ อยู่ฝั่งนู้น โอ้โห มีเรียก มีเรียก เขาช่วยแล้ว โดด อ่า ว่าไง พ่อพระเอก ว่าไงพ่อพระเอกอยู่ไหน ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ โอ้โอ้ซ่อมเครื่องพัง เฮ้ย ทันมะเนี่ย หืม หาย หายเฉย หาย
Nope.
เฮ้ย ทำไมไม่ถึงอ่ะ โอเค มาดิ มา มา ผมจะเดินไล่
Nope.
อื้อหือ เหยียบไม้อะ เอาหน้าอัดไม้เลย ยิ่งเรากระทืบไม้เท่าไหร่มันก็ยิ่งแบบจุกยากครับ จะเล่นอีกเหรอ อุ้ย ทำไมมีดมันสั้นเกิน โอเคครับ เรามาตรงนี้ต่อ โอ้ สองตัวเลยเหรอ เลือกไม่ถูกเลย มีไม้อีกเหรอ มีไม้อีกก็โดนอีก เฮ้ย มีตัวหนึ่งครับ อยู่ทางซ้าย โอเค มา มาถอนเองก็ ขึ้นไปอยู่บนนั้นเอง มา ไม่ต้องดิ้นเสาอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยทันปะวะ โอเค มาแล้วมาแล้วจ้า เอาตัวเดิม เหมือนเขามีแทงหลังใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเล่นตัวเดิมก่อน เอาสิช่วยสักที เอาไม่ช่วยฮะ มาเรายอม ชึกเออนั่นแหละ ออกขวาแล้ว เราปล่อยให้เขาเล่นไปนะฮะตัวนั้น เครื่องบนยังไม่เสร็จเลย โอ้โอ้โอ้หกเก้าหกเก้า โอ้ยหกเก้าท่าอะไรวะเนี่ย เอ้า ทำอะไร หมดแล้วอันนี้ตัวนี้หมดแล้วไป ตัวนี้ก็จบฮะ เฮ้ยมีตัววิ่งมาขวามือ Nope. อืม โอเค เราไปตามตัวเครื่องดีกว่า พวกนั้นมันน่าจะเก่งอยู่ ผมเห็นครับผมเห็น ผมเห็นมันอยู่นี่ เห็นมันอยู่นี่ ต้องเนียนหน่อย หายไปไหนวะเนี่ยมันมันมันชอบลอยหายอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยเครื่องนี้ ท่ออยู่นี่ด้วย <laughs> คนเก่งทอเด็ด อืมเครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วฮะ อุ้ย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  อุ้ยมันยังมีไม้อีกเหรอวะ จบแล้วครับผมน่าจะฆ่าได้ประมาณสองตัวเองว่ะ เอ่ออยู่ไหนวะ ขวามือ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใช่เดี๋ยวไว้ปะวะ โอเคผมว่าเฝ้าเฝ้าประตูเลยดีกว่า มันเลือกประตูนู้นแล้วฮะ ทันปะวะ อือหือ ผมว่าผมจะเก็บไปตัวนี้ว่ะ โอ้มันตายยาก ตอนนี้มันน่าจะวิ่งหนี ทางไหน อยากเล่นกับยังอยากเล่นอยู่เหรอมามามา โอ้มันจะใช้ไม้หมดเลยฮะ ฟึบ โอ้จบครับถ้าเกิดเรา อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เฮ้ยมันจะไปหาท่อ เอาติดอือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทันแน่เลยตรงนั้นตรงนั้นมีท่อ โอ้ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ไม่น่าทันนะ โอเค โอ้โหจุ๊ยกับแม่งอย่างนานอะ เกมนี้เล่นยากมากครับ ต้องยอมรับเลยว่าเขาเก่งเก่งมากช่วยกันเก่งมาก โอ้โหฆ่าได้สองคนเอง โอ้โห สองหมื่น very good อย่างน้อยก็ดีว่ะ เจอแรงประมาณเนี้ยโอ้โหหนักครับตึงมือมาก